สวัสดีเด้อพี่น้อง วันอังคารเนาะเป็นจังไดเมื่อคืนนี่ ไปเบิ่งอีหลา คักบ่พี่น้องคักเนาะ ข้อยก็เป็นกำลังใจอยู่บ้านล่ะข้อยก็เบิ่งช่องนั่นช่องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังเบิ่งเบิ่ง สุดยอดเลย สุดยอดเลยอีหลาเฮา เบิ่ง เมื่อคืนนี่ อันนี้จากเบิ่งจากช่อง ขออนุญาตเด้อจ้าเด้อช่องดีเจสาวน้ำยืนอ่อนซ่อนอีสานเนาะให้เครดิตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นยังไง อีหลาเฮานี่หมู่เจ้าเบิ่งแล้วเป็นจังไดแต่ละมือ มีวิวัฒนาการ ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมือนี่ ก็บ่คือเก่า กับแบบที่ว่าพัฒนาการเจ้าของดีกว่าเก่าสมแล้วเด้ เนาะกับที่ได้ สมแล้วกับที่ได้สองรางวัลนั่น เนาะ หายากอยู่เด้อเข้ามาเข้ามาในวงการนี่ ได้จักเดือน ห้าหกเดือนเนาะ ได้รางวัล จากคมชัดลึกอวอร์ด ระดับประเทศเนาะ เป็นจังไดหมู่เจ้าว่าภูมิใจคักเนาะ ก็เป็นช่วงชีวิตช่วง ขาขึ้นเนาะ ก็ของ ก็ต้องให้ พ่อเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ พ่อลูกคู่บุญเนาะบ่มีพ่อก็บ่มีลูกบ่มีลูกพ่อก็บ่ดังบ่มีพ่อลูกก็บ่ ลูกก็บ่ได้มายืนอยู่ใน ฮอดมื้อนี้ก็บ่ดังคือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เออ อุ้มชูกันไปพ่อกับลูก เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นอยู่ ประจำตลอด ให้กำลังใจแบบนี้ล่ะ ถ้าไปเบิ่งไปซื้อออนไลน์ ไปเบิ่ง การแสดงแต่ละมื้อ ข้อยว่าทุกคนก็สิมีคือกันมีจิตใจคือกันกับข้อยเด้ถ้ามื้อใดบ่ได้เบิ่งนี่ก็ เออก็อยากรู้ความคืบหน้าว่าเออมื้อนี้อีหลา ไปจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้มื้อนี้เพิ่นก็สิไปออกรายการอยู่เวิร์กพอยต์เด้พี่น้อง ไปออกรายการอยู่เวิร์กเวิร์กพอยต์ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงก็สิ ไปร่วมงาน อยู่มข.ขอนแก่นอัน งานอิหยัง จื่อบ่ได้เว้ายากพี่น้อง ฮู้แต่ว่ามื้อแลงเพิ่นก็สิไปขึ้นอยู่เวทีรัตนศิลป์อยู่มข.ขอนแก่นเนาะงานอิหยังหกสิบปีจั่งซี้ละ ตามนั้นล่ะพี่น้อง เด้อ พุ่นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอีหลาเฮาเนาะมีหยังดอกมาทักทายซื่อๆยามมื้อเช้ามื้อนี้เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปอยู่ในสนามสนามจริงเฮาก็เออเว้าตามที่เฮาได้เบิ่งได้ยินมาก็เว้าสื่อประชาสัมพันธ์ไปอีก ตอนหนึ่งคันผู้ใดยังบ่ฮู้จัก อีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าไปเบิ่งโลดเด้อว่าหมู่เจ้าสิมีความประทับใจแบบใดก็สิทำนองเดียวกันล่ะคือข่อยนี่ล่ะ ไปเบิ่งโลดเด้อเอาเอาสั้นๆส่ำนี้ล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยในเด้อตามประสาข่อยเด้อเอาเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเว้าโดดหลายพี่น้องก็สิเบื่อเพราะว่ามันไร้สาระอีหลีข่อยน่ะมันบ่มีหยังสิมาเว้าหมู่เจ้าฟังมันบ่มีภาพบ่มีหยังเนาะเฮาก็เว้าเอาหน้าเจ้าของนี่ล่ะให้หมู่เจ้าเบิ่งอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อฝากในเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยในเด้อตามภาษาตามภาษาข่อยเด้อพี่น้องส่ำนี่ล่ะ